ฝั่งด้านบนนี่จะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ อ่าจะปลูก ป่านะครับปลูกไผ่นะครับ นี่ครับเป็นไผ่นะครับ ไผ่ตรงลืมแล้งนะครับ นี้ ที่สำหรับพักผ่อนนะครับ นี่ครับไผ่นะครับ เป็น บรรยากาศด้านบนนะครับตัวนี้เป็นไม้แดงนะครับ นี่ครับเป็นต้นแดงนะครับ ด้านล่างก็จะมีผักหวานป่านะครับ นะครับตัวนี้ผักหวานป่า อ่าตัวนี้จะเป็นไม้ประดับนะครับไม้ดอกไม้ประดับนะครับประดับที่สวนนะครับ แซมด้วยกล้วยหอมทองนะครับ อ่า เป็นป่าไผ่นะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ครึมๆแล้วนะครับ อ่านี่เป็นไม้ตะเคียนทองครับกำลังสวย ครับกำลังแตกยอดสวยนะครับ ตัวนี้จะเป็นชิงชันนะครับ ด้านหลังจะเป็นสะเดานะครับ สวยงามมากนะครับ มาดูอีกพืชตัวหนึ่งนะครับ ที่ไม่ค่อยชอบแสงนะครับ ตัวนี้จะเป็น กระชายนะครับ นี่ครับ เป็นป่ากระชายนะครับ บริเวณนี้จะเป็นป่ากระชายนะครับ